สวัสดีค่ะ ช่องสบายสบายสไตล์ Anna นะคะ วันนี้ก็จะมาออกกำลังกายกันนะคะ เพื่อความแข็งแรงและเตรียมพร้อมของร่างกายนะคะ อันนี้คือเครื่องออกกำลังกายที่บ้านของเรานะคะ เป็นเครื่อง คือการเดิน เริ่มแล้วนะคะ อันนี้ก็ทำให้เราฝึกในการเดินคล่องตัวใช้กำลังขานะคะ ทำให้ขาเรามีแรง ทำให้เราเป็นคนที่ไม่เหนื่อยง่ายนะคะ และเป็นความเป็นการเครื่องออกกำลังกายที่ดีมากนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่า มีการวอร์มร่างกายนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำงานในกิจวัตรประจำวันนะคะ เราต้องวอร์มร่างกายแบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อความแข็งแรงนะคะ แล้วก็จับมือข้างนี้แล้วก็แกว่งแขนไปด้วยก็ได้นะคะ ข้างนี้ก็แกว่งแขนไปด้วยก็ได้นะคะ วันนี้จะเอาสัก <laughs> ห้านาทีนะคะ เอาพักก่อน
ผ่านไปแล้วนาทีแม่ทำไม่ได้แล้ว
รู้สึกว่า หนึ่งนาที อีกสี่นาทีนะคะ
ดูหน้าแม่ฮะ
<laughs> เดี๋ยววันนี้คุณแม่จะออกกำลังกายให้ดูนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ นานๆทีออกกำลังกายนะคะ ตอนนี้เราจะเป็นคอร์สออกกำลังกายนะคะ เหมือนเดินขึ้นภูเขาเลยนะคะ โอ้ขาเลย รู้สึกว่ามันจะมาแบบ รู้สึกเมื่อยเลยนะคะ แต่เราก็ไม่ยอมแพ้นะคะ ในการออกกำลังกาย เราก็จะทำตัวสบายสบาย เดินมันอยู่ในบ้านเลยนะคะ เดินแบบนี้ ถ้าเหนื่อยแล้วเราก็ต้องพักไปหน่อยนะคะ เราไม่ต้อง
สองนาทีแล้วต่อ
<laughs> อยู่คุณลูกนี่จะทำคุณแม่ไปถึงไหนไง เราก็เดินแบบนี้นะคะ นี่จะเป็นเทรนเนอร์นะคะ อ่า แล้วก็จะเดินใส่แขนไปเงี้ย ไปได้การออกกำลังกายด้วยนะคะ โอ้โห เหมือนขึ้นภูเขาแล้วนะคะ เริ่มขาเริ่มรู้สึกว่าจะเริ่มปวดปวดขาแล้วนะคะ แต่เราก็ไม่ยอมแพ้นะคะ เราก็ออกไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ ก็ต้องส่ายแขนไปด้วยนะคะ โอ้โห เศร้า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 แล้ว
เดี๋ยวต่อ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 
<laughs> วันละนิดวันละหน่อยก็ดีนะคะ เพื่อความแข็งแรงของร่างกายนะคะ
สามทีแล้วต่อ
ก็ประมาณนี้นะคะ โอ้โห ดูสิคะอีกสองนาทีนะคะ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วนะคะ
วิ่ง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 เลยวิ่งเลย
เอาวิ่ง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 นี่คือการวิ่งนะคะ โอ้โห โอ้โห วิ่งนี้ยิ่งสุดขีดเลยนะคะ เครื่องออกกำลังกายนี่เป็นเครื่องที่ดีมากนะคะ <laughs> เราก็จะมาออกกำลังกายกับช่องสบายสบายสไตล์ Anna นะคะ กับคุณแม่นะคะ คุณแม่ Anna ใกล้แล้วนะคะ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้วค่ะนะอืด อืดเอ้ย
ใกล้ถึงสี่นาทีแล้ว
อ่าสี่นาทีแล้วนะคะ ประมาณนี้เราจะประมาณแค่ห้านาทีนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ออกกำลังกายที่บ้านได้นะคะ เราสามารถซื้อไปตั้งไว้ที่บ้าน แล้วก็ออกกำลังกายได้ทุกวันได้นะคะ คุ้มเกินคุ้มค่ะ เหนื่อยมากเลยนะคะ
อืม
นี่เราไม่มีเวลาไปไหนเราก็จะทำอย่างนี้นะคะ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เกือบเกือบห้านาทีแล้วนะคะ
เดี๋ยวสี่โมงยี่สิบสองแล้วอีกนิดนึงเร็ว
โอ้จะให้ถึงไหนคะถึงไหนคะเท่านี้ก็หายใจไม่อิ่มแล้วนะคะคุณลูกขอร้องนะคะ คุณแม่จัดให้
อ๋อ
คลิปของเราแต่ละคลิปนี้ต้นทุนต่ำนะคะ
อืม
ช่างภาพก็จ้างวัยรุ่นทำให้นะคะ ช่างภาพ
โอ้ยเหนื่อย
วัยรุ่นของเราที่บ้านนะคะ คุณลูกเองนะคะ เอาเท่านี้ก่อนไม่ไหวแล้ว
โอเคห้าที่ครบแล้ว
คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ